Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกัน เกี่ยวกับน้ำท่วมในประเทศไทย เนื่องจากมีสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าคนไทยสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์น้ำท่วมได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งเป็นภาพที่น่าทึ่งที่ประเทศไทยซึ่งกำลังประสบปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ ทั้งในเมืองหลวงกรุงเทพ พระนครศรีอยุธยา ภูเก็ต และในต่างจังหวัด แต่สำหรับร้านอาหารที่ถูกน้ำท่วมกลับเปิดร้านได้ตามปกติ และลูกค้าก็ยังแห่เข้าร้านอาหารในขณะที่ยังน้ำท่วม ทำไมพวกเขาถึงต้องลงทุนให้เท้าเปียกน้ำเพื่อทานอาหารและเครื่องดื่มที่ร้านแห่งนี้ ซึ่งที่นี่ก็สามารถเพลิดเพลินกับอาหารและบรรยากาศริมแม่น้ำ ลูกค้าที่มาที่ร้านก็สามารถให้อาหารปลาได้ด้วยเช่นกัน โดยที่ตั้งของร้านอาหารน้ำท่วมนี้ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำใกล้กรุงเทพ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า คนไทยส่วนใหญ่ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่คุณตั้งหน้าตั้งตารอคอยน้ำท่วมอยู่หรือเปล่า ทำไมคุณดูมีความสุขกับการขายของบนน้ำท่วมแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยสุดเจ๋งจริง ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์น้ำท่วมได้ง่ายมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฟังดูแล้วน่าสนุกนะ แต่ขอบายฉันไม่ชอบน้ำหลายที่ที่ไหลมารวมกันแบบนี้มันดูสกปรก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไม่เพียงแต่นั่งทานอาหารเท่านั้น แต่ยังให้อาหารปลาได้ด้วย ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหากคุณไม่คิดถึงเรื่องสุขอนามัย คุณก็สามารถสนุกกับมันได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ารัฐบาลของไทยดีมากช่วยเหลือทุกครอบครัวที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม ทั้งช่วยส่งอาหารและออกเยี่ยมประชาชน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทำไมพวกคุณไม่รีบอพยพของและหนีขึ้นที่สูง มัวแต่มานั่งสนุกสนานเฮฮาถ้าพายุลูกใหม่มาพวกคุณจะต้องตายแน่ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสมกับที่เป็นประเทศไทยจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรพวกเขาก็มักจะพูดว่าไม่เป็นไร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอยุธยาน่าห่วงมาก เพราะมีโบราณสถานหลายแห่ง ถึงแม้ว่าคนไทยจะเข้มแข็งมากแค่ไหนก็ตาม แต่นี่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะยิ้มและหัวเราะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่สามารถสนุกสนานกับน้ำท่วมในเมืองไทยนี้ได้ ดูแล้วมันน่าจะมีสัตว์มีพิษอย่างงูเห่าหรือจระเข้ไหลตามน้ำมาด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยเจอทั้งโควิด น้ำท่วมและอะไรอีกมากมาย แต่ก็ยังสตรองและเอาชนะด้วยคำว่าไม่เป็นไร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม พวกเขายิ้มตลอดกาล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันหวังว่าพวกเขาคงจะไม่ป่วยด้วยเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคที่มากับน้ำนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเคยมีคนแนะนำให้ฉันไปประเทศไทย ฉันเลยลองไปดูพอไปแล้วมันสนุกมากๆ เข้าใจความรู้สึกของพนักงานบริษัทที่ญี่ปุ่นส่งมาทำงานที่ไทยแล้วไม่อยากกลับประเทศตัวเอง เพราะคนไทยชอบสันติ วัฒนธรรมดีและอาหารก็อร่อย ประเทศไทยเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่เป็นลักษณะนิสัยของคนไทย พวกเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ในทุกสถานการณ์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในไทยหลาย ๆ พื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถ้าคนญี่ปุ่นเวลาเจออะไรแบบนี้ พวกเขาจะปรับตัวได้แบบพวกเขาหรือเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยนี่สุดยอดจริง ๆ ว่าแต่สถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเครียดไปน้ำก็ไม่ลด ยอมรับและอยู่กับความเป็นจริงคือสิ่งที่เราทำได้ สู้ๆพี่น้องคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก สุดยอดจริงๆไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าความมีสติที่ดีของคนไทย ขอชื่นชมคนไทยในส่วนนี้มาก สุดยอด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ายิ้มวันละนิดทำให้ชีวิตยืนยาว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันรู้สึกว่าน้ำท่วมเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตของคนไทยไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าก็คงจะเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละ ที่แผ่นดินไหวระดับ 3-4 ชินโดก็ชิวๆคงจะคล้ายๆกันละมั้ง และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ไม่ต้องกังวล นี่มันเป็นชนบทไม่มีอุตสาหกรรม มีแต่ธรรมชาติไม่มีสารเคมียิ้มเข้าไว้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสู้ๆไทยแลนด์ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวญี่ปุ่น และถึงแม้ว่าคนไทยจะปรับตัวได้ดี แต่ก็ยังมีคนไทยอีกหลายคนในหลายพื้นที่ ที่ยังประสบปัญหาความยากลำบากในการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วม และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ